สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช้าๆนะครับ แปดโมงกว่า วันนี้วันทำงานนะฮะ มาทำงาน นี่เรือเข้าเก้าโมงนะ ดูบรรยากาศ ยามเช้าๆ ถ้าเทียบเรือแหลมฉบังนะฮะ วันนี้มีเรือเล็กเข้านะครับสามสาย กำลังเลื่อนเครนมานะครับ อากาศกำลังดีนะครับ แดดไม่ร้อนมากเกินไปครับครึมๆไม่รู้ว่าที่อื่นบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ นี่ที่นี่อากาศกำลัง เย็นสบายนะครับ ที่นี้เรือเข้าสองลำนะฮะ ลำเล็กสามสาย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนหลงทุ่งนะครับ เพจคนหลงทุ่ง พาไปดูไป ชมที่ต่างๆ สถานที่เที่ยวของกิน ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าตอนทำเรือเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะครับ เพื่อนๆทุกคน นี่ดู ภาพรวมไปก่อนนะครับเรือยังไม่เทียบนะครับ เดี๋ยวเรือจะเทียบเก้าโมง จะมีโอกาสถ้าเดี๋ยวเรือเทียบแล้ว เดี๋ยวถ่ายไว้ทันเดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับ เอ ศูนย์ นะครับ ถ้าเทียบเรือ สำราญนะครับ แต่ช่วงนี้โควิดไม่ได้เข้ามาสองปีแล้วครับ